สวัสดีค่ะทุกคนน้องไอด้าเองนะคะ วันนี้น้องไอด้ามีอะไรที่อยู่ที่บ้านน้องไอด้าให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเป็นต้นมะม่วง
นี่ต้นมะม่วง
ไม่มีอะไรเลยตรงนี้นะคะ
ไม่มีลูกเลย
ยังไม่มีลูกเลยอ่ะ
ไอ้ด้าดู ไม่มีเลย
ไม่มีเลยจริงๆ
ปีนี้มะม่วงไม่มีลูกเลย
ใช่ใช่
ไอ้ด้าพาเพื่อนๆไปดูดิ เนี่ยดูดิ ไม่ติดเลยอ่ะ
ไม่มีเลย ไม่ติดลูกเลย
เนี่ยแล้วมาอยู่ตรงเนี้ย
นะ <laughs> เป็นพวงเลยอ่ะ
เป็นพวงเลยอ่ะไอ้ด้าไปยืนดูดิด้าไปยืนดูต้นมะม่วงดิ นี่
นี่ทุกคนดูนี่ เป็นไงบ้าง
เมย์อยู่กับเมย์อยู่มารวมกันอยู่ตรงเนี้ยทั้งต้น
เดี๋ยวมาลองนับกันนะคะว่ามันมีกี่ลูก
นับดิมีกี่ลูก
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สิบสี่ลูกตรงนี้สิบสีู่ลูก
สิบสี่ล ก
แล้วทั้งต้นก็ไม่มีแล้ว
ตอนเดียว
มีแค่ตรงนี้มารวมกันอยู่ตรงเนี้ย
ตรง ใช่ สวยนะ
สวยไหม
อู้
อ่ะบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมี
เดี๋ยวมีอะไรสวยมีอะไรดีๆ มีอะไรสวยๆเอามาให้เพื่อนๆดูอีกนะ
ค่ะ ฝากติดตามน้อยด้าต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย